ตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งทะยานขึ้นอย่างน่าทึ่ง แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้คืออะไรที่ทำให้คุณต้องอ่านต่อไป ลองนึกภาพตลาดหุ้นนิวยอร์กในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่น นี่ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดาแต่เป็นช่วงเวลาที่นักลงทุนเริ่มเห็นแสงสว่างหลังจากความไม่แน่นอนหลายเดือน ดาวโจนส์ซึ่งเป็นดัชนีสำคัญที่สะท้อนผลงานของบริษัทใหญ่ๆ ในสหรัฐได้เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ถึง สองร้อยแปดสิบหกจุดหกสี่ จุด นี่คือการตอบรับที่ดีต่อผลประกอบการที่แข็งแกร่ง จากบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่เปิดเผยตัวเลขออกมาในสัปดาห์ก่อนหน้า และเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นดัชนีนี้วัดผลงานโดยรวมของบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับที่เราใช้คะแนนสอบเพื่อวัด ความสำเร็จในชีวิตประจำวัน ล่าสุดดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์อยู่ที่ระดับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองสอง จุด ซึ่งเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบหกจุดหกสี่ จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนี เอ็น พี ห้าร้อย ที่ครอบคลุมบริษัทต่างๆมากกว่า ห้าร้อย แห่งได้เพิ่มขึ้น สิบจุดสองเจ็ด จุดมาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ซึ่งเน้นบริษัทเทคโนโลยีก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย หกจุดศูนย์สี่ จุดสู่ระดับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้าแปด จุด หรือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การเพิ่มขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มาจากข่าวดีที่นักลงทุนเฝ้ารอ สำหรับหุ้นบางตัวเช่นโคคาโคล่าเจเนอรัลมอเตอร์ จี เอ็ม และ สาม เอ็ม พวกเขาพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในวันนี้เพราะพวกเขาเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ที่มีกำไรและรายได้สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้มาก เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงบริษัทเหล่านี้ เหมือนกับทีมกีฬาที่ทำผลงานดีกว่าเดิม นักลงทุนก็ตอบสนองด้วยการซื้อหุ้นเพิ่ม ในสัปดาห์แรกของช่วงเปิดเผยผลประกอบการนี้มีบริษัทถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่ง ในดัชนี เอ็น พี ห้าร้อย ที่รายงานผลกำไรสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้โดยตัวเลขนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสัปดาห์แรกและยังสูงกว่าตัวเลข เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของไตรมาสก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนอกจากนี้มีการคาดการณ์ว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในกลุ่ม Magnificent Seven ซึ่งรวมถึงยักษ์ใหญ่อย่าง Apple Amazon และ Tesla จะมีกำไรเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ย หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทอื่นๆ ในดัชนี เอ็น พี ห้าร้อย เกือบ ห้าร้อย แห่งและเพื่อไอ ข้อคุณเข้าใจดียิ่งขึ้น Magnificent Seven เหล่านี้เป็นกลุ่มที่นักลงทุนมักจับตาเพราะพวกเขาคือผู้นำในเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลก เช่นการพัฒนาอุปกรณ์สมาร์ทโฟน หรือรถยนต์ไฟฟ้า แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ และอาจจะน่าตกใจสำหรับบางคน ดัชนี ซี บี โอ อี Volatility Index หรือ วี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความวิตกกังวลของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ คล้ายกับเครื่องวัดอุณหภูมิที่บอกว่าทุกคนเครียดแค่ไหน ได้ร่วงลงอย่างต่อเนื่องในวันนี้นี่แสดงให้เห็นว่า นักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปิดหน่วยงานรัฐบาล หรือที่เรียกว่า ชัตดาวน์ รวมถึงการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นการชัตดาวน์ก็เหมือนกับรัฐบาลหยุดทำงานชั่วคราว ทำให้เศรษฐกิจสะดุ้ง และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง คุณคิดว่าความมั่นใจนี้จะคงอยู่หรือเปล่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้แสดงความเห็นในเชิงบวกต่อความเป็นไปได้ของการบรรลุข้อตกลงการค้ากับจีน ก่อนการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำจีนนอกรอบการประชุมสุดยอดกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่เมืองคยองจูประเทศเกาหลีใต้ในปลายเดือนนี้ และเพื่อให้ภาพชัดขึ้นเอเปกคือกลุ่มประเทศ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่พยายามส่งเสริมการค้าและความร่วมมือนอกจากนี้นายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐยัง กล่าวว่าเขาคิดว่าสถานการณ์กับจีนได้ผ่อนคลายลงแล้ว โดยเขาจะพบกับนายเหอลี่เฟิงรองนายกรัฐมนตรีจีน ในสัปดาห์หน้าแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าความเห็นบวกนี้เป็นจริงหรือแค่คำพูดเพื่อสร้างบรรยากาศ นักลงทุนยังคงจับตาดูการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค หรือ ซี พี ไอ ประจำเดือนกันยายนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะจัดการประชุมนโยบายการเงินในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม และเพื่ออธิบายให้ง่าย ซี พี ไอ คือตัวชี้วัดที่บอกว่าสินค้าต่างๆแพงขึ้นแค่ไหน ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟด เรื่องอัตราดอกเบี้ยล่าสุดเครื่องมือ Fed Watch ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม และให้น้ำหนัก เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดห้าศูนย์ ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบ ธันวาคม และนี่คือจุดที่ทำให้เกิดการถกเถียง การลดดอกเบี้ยเหล่านี้จะช่วยเศรษฐกิจจริงๆ หรือแค่ทำให้เงินเฟ้อกลับมา เพราะสำหรับบางคนการลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปอาจเสี่ยงต่อการสูบเงินเฟ้อขึ้นมาใหม่ แต่ส่วนที่หลายคนมองข้ามคือคุณพร้อมที่จะลงทุนในช่วงนี้หรือยัง เราขอเชิญคุณอ่านข่าวเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจลึกซึ้งขึ้น เจ พี Morgan ชี้โอกาสการลงทุนใหม่ รับมือตลาดผันผวน ภาษีการค้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkokinsight dot com slash news slash stock finance slash stock slash หนึ่งห้าหกเก้าศูนย์เก้าศูนย์ slash ไอ เอ็ม เอฟ คาดแบงก์ชาติสหรัฐอาจลดดอกเบี้ยอีกในปี หกแปด เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkokinsight dot com slash news slash world news slash หนึ่งห้าหกสามสามหกสาม slash พาวเวล ชี้ เฟด ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสี่ยงรับมือ ตลาดแรงงาน ซบ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkokinsight dot com slash news slash world news slash หนึ่งห้าห้าสองสองศูนย์เก้า slash ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkokinsight dot com slash Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash the bangkokinsight X เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter dot com slash bangkokinsight Instagram เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot instagram dot com slash the bangkokinsight slash YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash channel slash u c v f m c v o c g h ห้า n t w c c สอง v x g คุณคิดอย่างไรกับข่าวนี้ ความเห็นบวกของทรัมป์ต่อการค้าเสรีกับจีน จะนำไปสู่ความสงบสุขหรือยัง หรือเฟดควรลดดอกเบี้ยอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันเงินเฟ้อ แบ่งปันความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และมาถกเถียงกันเถอะ